ดังนั้นแกนนำที่ติดคุกอยู่ตอนนี้เพราะว่าพวกเขาออกไปก่อเหตุซ้ำซากละเมิดคำสั่งศาล
การเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจนะครับการที่จะได้อำนาจมานั้น จะมีหลักที่สำคัญคือการปลูกฝังทางความคิด ครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์นะครับหลอกให้ประชาชนมาชุมนุมโดยสงบ ก่อการจลาจลและให้อาวุธในการก่อการร้ายจนกลายเป็นสงครามทางการเมือง คุณส่วนสังเกตให้ดีฮะ เจ้าของพรรคการเมืองซึ่งอยู่ต่างประเทศและอยู่ในประเทศ นะครับเป็นผู้บงการสถานการณ์ทั้งหมดเพื่อให้ประชาชนหลอกประชาชนหลอกนิสิตนักศึกษามาเป็นเครื่องมือ เพื่อที่จะแย่งชิงอำนาจให้กับพวกเขาเพื่อให้พวกเขาได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นเรื่องของจุดจบคณะราษฎร ซึ่งแกนนำต่างๆตอนนี้ทยอยติดคุกไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับหลังจากที่มีการกล่าวหาว่าแกนนำ ถูกติดคุกในข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองและมาตราสองกำลังเป็นปัญหาสำหรับพวกเขาไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
แล้วสื่อเนี่ยก็ชอบที่จะนำเสนอเกี่ยวกับอัตราโทษที่มันรุนแรง โดยที่ไม่ยอมบอกข้อเท็จจริงว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรบ้าง ทีนี้สมมติถ้าเราจะให้มองภาพง่ายๆนะครับ แกนนำม็อบหนึ่งคนเนี่ยเวลาขึ้นเวทีพูดดูหมิ่นในหลวงเป็นการกระทำผิดหนึ่งครั้ง แต่จริงๆแล้วเขาผิดตัวกฎหมายหลายบทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง พรกฉุกเฉิน พรบโรคติดต่อ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอัตราโทษจึงหนัก ทีนี้พอเวลาเมื่อศาลให้ประกันตัวออกมาแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาก่อเหตุนำมวลชน เขาขึ้นเวทีดูหมิ่นในหลวงอีก ก็เลยกลายเป็นถูกดำเนินคดีความเพิ่มขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง แล้วครั้งเนี้ยศาลก็ยังอนุญาตให้ประกันตัวนะครับ แต่สุดท้ายก็ออกมาก่อเหตุซ้ำเติมอีก ทีนี้ก็เลยกลายเป็นคดีความครั้งที่สาม อัตราโทษเนี่ยก็เลยต้องบวกเพิ่มเข้าไป ในที่สุดเนี่ยศาลก็เลยมีคำสั่งให้ไม่ประกันตัว เพราะว่ามันเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าถ้าให้ประกันตัวออกมาอีก เขาก็จะออกมาก่อเหตุซ้ำซากอีก
ซึ่งอัตราโทษที่บวกเข้าไปเนี่ยครับรวมถึงการที่ศาลมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวเนี่ยทั้งหมดนี้ไม่มีใครออกมาอธิบายทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าแกนนำทุกคนถูกขังคุกเพราะมีความผิดในมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งมันก็ตลกดีนะครับถ้าคุณมองในปัจจุบันเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามีแกนนำบางคนที่ไม่ถูกคุมขังนะครับเช่นแม่ยกม็อบหรือแม้แต่เจ้าแม่ขับเฮาส์คนที่หิวแสงไงครับพวกนี้เขาได้รับการประกันตัวในคดีความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่ทำไมเขาไม่ถูกคุมขังอะครับ เพราะว่าเขาประกันตัวออกไปแล้วเขาไม่ได้ออกไปก่อเหตุซ้ำซากเขาก็ไม่ถูกควบคุมตัวไงครับดังนั้นแกนนำที่ติดคุกอยู่ตอนนี้เพราะว่าพวกเขาออกไปก่อเหตุซ้ำซากละเมิดคำสั่งศาลไม่ใช่เกิดจากความผิดในมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับเพราะว่าศาลยังไม่ได้ตัดสินว่าพวกเขามีความผิด
ซึ่งหลักการทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ใช้แค่กับมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับแต่ว่าใช้กับการดำเนินคดีในทุกๆมาตราเลยโดยศาลเนี่ยจะมุ่งพิจารณาที่ความสงบเรียบร้อยแล้วก็การที่กฎหมายเนี่ยจะต้องถูกเคารพยำเกรงจากประชาชน ซึ่งถ้าหากศาลให้จำเลยประกันตัวออกมาแล้วเขามาก่อเหตุซ้ำซากอีกเนี่ยสังคมมันก็จะมีแต่ความวุ่นวายประชาชนก็จะทำตามอำเภอใจทีนี้ในที่สุดประเทศเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอนาธิปไตยไปอะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ถูกต้องก็คือเมื่อจำเลยได้รับการประกันตัวแล้วเนี่ยก็ควรที่จะอยู่อย่างสงบสงบไม่ใช่ว่ามาก่อเหตุในลักษณะเดิมที่มันจะหมิ่นเหม่ว่าผิดกฎหมายอีกคือพูดง่ายๆว่าควรจะต้องไปสู้คดีกันในศาลให้กระบวนการมันทำงานของมันไปอะครับ
ใช่ครับเอาเวลาไปต่อสู้คดีความในชั้นศาลดีกว่าไม่ใช่ออกมาบอกว่าปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราก็ออกไปก่อเหตุซ้ำซากโดนคดีความเพิ่มเข้าไปอีกแบบนี้ไม่เรียกว่าเป็นเพื่อนกันหรอกครับถ้ารักเพื่อนจริงอย่าให้เพื่อนออกมาเลยครับให้อยู่สู้คดีความในชั้นศาลให้จบดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาโยงกันว่าเพราะมหนึ่งหนึ่งสองทำลายอนาคตของชาติถ้าอยากเป็นอนาคตของชาติอยากเปลี่ยนแปลงประเทศแนะนำว่าให้ตั้งใจเรียนดีกว่าครับน้องแล้วค่อยออกมาเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยการลงมือทำ
คนหนึ่ง เออ ท่านอายุก็มากแล้ว ท่านต้องมาเจอเรื่องอะไรท่านเคยออกมาตอบสักคำไหมวะ กูไม่เคย มึงเคยได้ยินไหม ไม่เคยไงเพราะมึงเป็นประชาชนยังไง ไอ้เหี้ย นี่มาถามอะไรนักหนาวะ ไอ้ห่า จริงไหม ผมก็พูดที่ขอโทษที่หยาบคายคือเรื่องง่ายๆเนี่ย แล้วที่ผมเกลียดที่สุดนะคือผู้ใหญ่ที่มันแถ คนรู้ที่มันแถและสร้างความกดดันมันรู้ว่าสิ่งที่มันพูดเนี่ย นะฮะมันจะสร้างให้คนออกมา คนออกมาเยอะๆขึ้นมันจะได้มีความชอบธรรมในการเรียกร้องการกระทำของมัน นะฮะ ไม่พออีกวะ ไม่พอใจเหรอ มันไม่มีทางเล่นแล้วอ่ะ หรือไม่มีงานทำ อยากได้เงินมากอ่ะผลประโยชน์สูสวยมากเลยอ่ะ ข้าววันหนึ่งแดกวันละสามมื้อไม่พออ่ะ ฮะอยากแดกข้าววันละร้อยมื้อไง เฮ้ยรู้จักพอดิ แล้วมีคนนะฮะที่โดนพวกนี้แหละยุยงปลุกปั่นมานะฮะก็มาถาม เออทำไมอ่ะทำไมต้องเสียเงินจ่ายภาษีให้คนที่มันแบบกลุ่มคน ไม่กี่คนที่วันๆไม่ทำการทำมาหาแดกอะไรเลย เฮ้ยมึงพูดถึงสถาบันป่ะวะ ฮะมึงคิดว่าเขาไม่ทำงานทำการเหรอวะ ฮะ เฮ้ย มึงเป็นอย่างนี้กันได้ไงวะตรรกะความคิดนี้มันเกิดขึ้นมาได้ไงวะ ใครสั่งใครสอนมาวะ ถามจริง มึงอยู่ในสังคมแบบไหนวะ ฮะ มึงไม่ภูมิใจในความเป็นไทยนะฮะ ไม่พอมึงยังลบหลู่ดูหมิ่นเกียรติ คนกันเองนะฮะไม่พอมึงยังดูลบหลู่ดูหมิ่นเจ้าของบ้าน เฮ้ย ว่าจริงๆหลักเหล่านี้นะเว้ย ว่ามึงไม่ต้องมาเรียกร้องหรอกนะฮะ นะ ผมผมพูดแบบอย่างนี้เลยนะฮะ เออเพราะว่าคนอื่นก็คงคิดแบบผมเนี่ยแหละนะฮะนี่ผมพูดดีแล้วนะคนอื่นเขาไม่พูดนะฮะคนอื่นเขาหนักกว่านี้นะ เออ นี่ผมพูดให้คิดแล้วนะ พูดแบบหน้าไม่อายเลยเนี่ยว่าเฮ้ย มึงเป็นคนยังไงวะ ไม่อายเหรอ ไอ้น้องๆฮะเท่อะเจาะหูบ้างเอ้ยสมย้อมผมบ้างเพศไม่ตรงสภาพบ้างไม่ว่านะพี่ไม่ว่าพี่ไม่เคยหมิ่นไม่เคยเหยียดนะพี่รับได้ทุกอย่าง แต่อย่าทำตัวให้มันถ่อยเดี๋ยววะฮะ มึงจะทำสภาพภายนอกมึงอาจจะถ่อยเถื่อนก็ไม่เป็นไรดูหน้าพี่ดิ พี่ถ่อยพี่เถื่อนพี่เลว แต่จิตใจพี่แม่งไม่ใช่เป็นอย่างหน้านะเว้ย เออ แค่นั้นแหละ คิดให้ได้แล้วเลิกหยุด นะอ่ะพี่หาทางลงให้เลย น้องเห็นหาอะไรพวกคนเหล่านี้นะ เลิกมันกดไปกดเลิกติดตามมันจะแสดงความคิดเห็นท่าทีการการเมืองอะไรเลิกเลิกเข้าไปฟังเลิกเข้าไปอะไรทุกอย่าง พี่บอกให้ ฟังพวกนี้มีแต่พวกคิดลบ วันๆมันเคยพูดอะไรเรื่องในดีๆไหมในชีวิต มันมีแต่เรื่องแย่ๆทำให้ชีวิตมันเป็นไร ชีวิตคุณก็จะมีแต่เรื่องแย่ๆไงเพราะคุณฟังแต่เรื่องแย่ๆมาชีวิตคุณก็จะแย่ หากคุณฟังคิดในชีวิตอย่างพี่เนี่ย พี่ก็ชีวิตก็ไม่ได้ดีหรอกแต่พี่ก็พูดในเรื่องดีๆไงเพื่อให้คนที่ได้ฟังหรืออะไรก็ได้ ได้สิ่งดีๆไปไง นะฮะ
ในเชิงงานวิเคราะห์คำพูดวาจาภาษา นะครับที่ใช้ในการบิดเบือนข้อเท็จจริง นะครับเรื่องของมาตราหนึ่ง สองไม่ได้เป็นปัญหา ปัญหาคือผู้ที่กระทำความผิดกฎหมายระบุไว้นะครับสำหรับผู้ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายหมิ่นประมาทนะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐพระบรมวงศานุวงศ์ นะครับตุลาการมีความผิดตามกฎหมายนะครับรวมทั้งบุคคลธรรมดาด้วยมีความผิดตามกฎหมาย นะครับพอมีการเอาผิดขึ้นมานะครับก็มาโวยวายว่ามาตราหนึ่ง สองทำให้เด็กเยาวชนกำลังติดคุกแต่ความจริงไม่ใช่เป็นการละเมิดกฎหมายนะครับและเป็นการกระทำความผิดซ้ำๆมาตราหนึ่ง สองไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือผู้ที่กระทำความผิดแต่ ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ผู้ที่เป็นเจ้าของพรรคการเมือง นะครับ ไม่ใช่เป็นผู้บริหารพรรคนะครับเป็นเจ้าของพรรคการเมืองกำลังยุยงปลุกปั่น ให้คนรุ่นต่อไปมาทำการติดคุกเจตนาของเขาเพื่ออะไร ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็น นะครับจุดจบของคณะราษฎรล่าสุด นะครับ คณะราษฎรหกสาม ลุงศาลถอนการประกันตัว นะครับโปรจับปล่อยสาวผู้บงการ ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นการจับปล่อยสิ้นสุดไปละกำลังเข้าสู่กระบวนการ สาวผู้บงการ นะครับผู้บงการตอนนี้มีการไปแจ้งความเรื่องของมาตราหนึ่งสามนะครับกบฏในราชอาณาจักร นะครับเกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเป็นเพียงปรากฏการณ์ถ้านำมาวิเคราะห์บอกว่าตามสถานการณ์เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโน่นนี่นั่นแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ การเมือง คือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจนะครับการที่จะได้อำนาจมานั้น จะมีหลักที่สำคัญคือการปลูกฝังทางความคิด ครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์นะครับหลอกให้ประชาชนมาชุมนุมโดยสงบ ก่อการจลาจลและให้อาวุธในการก่อการร้ายจนกลายเป็นสงครามทางการเมือง คุณส่วนสังเกตให้ดีฮะ เจ้าของพรรคการเมืองซึ่งอยู่ต่างประเทศและอยู่ในประเทศ นะครับเป็นผู้บงการสถานการณ์ทั้งหมดเพื่อให้ประชาชนหลอกประชาชนหลอกนิสิตนักศึกษามาเป็นเครื่องมือ เพื่อที่จะแย่งชิงอำนาจให้กับพวกเขาเพื่อให้พวกเขาได้มีอำนาจสูงสุด ในการปกครอง ตอนนี้นะครับหลักที่เขาเดินอยู่ก็กลับมาเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกครั้งนั่นสะท้อนให้เห็นว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมือง เจ้าของพรรคการเมืองคนเดียวที่เป็นผู้บงการสถานการณ์ทางการเมืองตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันเขากลับมาหลักเดิมคือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญจนเป็นที่มาก่อการจลาจลกลางกรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในการเผากรุงเทพมหานคร นะครับทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวล เพื่อต้องการอำนาจสูงสุดในการปกครองต้องการเจรจานะครับให้มีการนิรโทษกรรม นะครับสิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้นแกนนำของพวกเขาทั้งหมดผมเคยเรียนไว้นะครับว่าจับปล่อยสาวผู้บงการ แล้วสุดท้าย เข้าสู่กระบวนการจับจริงติดคุกจริงโปรโมชั่นสิ้นสุดนะครับจากนั้นเข้าสู่กระบวนการสาวผู้บงการการสาวผู้บงการตอนนี้ มีกระบวนการไม่ยากฮะ นะฮะถ้าผมบอกหุ้นส่วนทุกส่วนจะอ๋อ มีหน้าล่ะ ตอนนี้รออะไรระยะเวลาที่ผ่านมาปีกว่าๆรอเวลานะครับรอเวลาเพื่ออะไรเพื่อให้ความชอบธรรมน้อยลงน้อยลงน้อยลงสังเกตให้ดีกลุ่มม็อบที่มีการเคลื่อนไหวชุมนุมกันเหลือน้อยมาก สาเหตุหลักๆที่ไม่สามารถจะรวมคน ให้เหมือนกับกปปสเป็นสิบล้านคนเป็นล้านคนขึ้นมาได้ เพราะ ความจริง และปัจจุบันความชอบธรรมของเขาเหล่านั้นน้อยลงน้อยลงน้อยลง และเขาตอนนี้ก็กลับไปเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมีเป้าหมายสำคัญในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้พวกเขาสร้างกติกาและได้เปรียบแล้วอ้างประชาชนแล้วปลุกประชาชนขึ้นมาเป็นเครื่องมือปลุกนิสิตนักศึกษาซึ่งมีความกล้าหาญแต่ขาดปัญญามาเป็นเครื่องมือในการบุกล้มล้างทำลายเปลี่ยนแปลงเพื่อให้พวกเขาได้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันก น ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้า ที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพองชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน